สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูไข่มุกนะคะ คุณครูไข่มุกจะมาสอนออนไลน์ในวิชาประวัติศาสตร์ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องช่วงเวลาในชีวิตประจำวันกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ อธิบายการใช้คำบอกช่วงเวลาในชีวิตประจำวัน นักเรียนตื่นนอนตอนไหนคะ บางคนตื่นแต่เช้าเลย ตีห้าหรือหกโมง บางคนอาจจะตื่นสายๆหน่อยก็อาจจะประมาณแปดโมงเช้าใช่ไหมคะ นักเรียนวิ่งเล่นกันตอนไหน ช่วงเวลา เราแบ่งช่วงเวลาในแต่ละวันออกเป็นสองช่วงด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ ช่วงกลางวัน และ <laughs> กลางคืนค่ะ ช่วงเวลากลางวันนะคะ เราจะแบ่งเป็นช่วงเช้า ช่วงเช้านักเรียนทุกคนตื่นนอนกันใช่ไหมคะ อ่า ช่วงสาย ถ้ามาโรงเรียน เราก็จะเรียนหนังสือกันนะคะ ส่วนช่วงเที่ยง ก็จะรับประทานอาหารและออกกำลังกายกันบ้าง ส่วนช่วงบ่าย เราก็จะมีเรียนหนังสือต่อค่ะ ส่วนช่วงเย็น นักเรียนเดินทางกลับบ้านใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีการบ้าน ที่คุณครูมอบหมายให้ หรือว่านักเรียนอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนนะคะ ส่วนกลางคืนก็จะแบ่งเป็นช่วงหัวค่ำและช่วงดึก นักเรียนก็จะนอนหลับพักผ่อนค่ะ ช่วงเวลาในชีวิตประจำวันช่วงเช้า ช่วงเช้าช่วงนี้นักเรียนทำอะไรกันบ้างคะ อันดับแรกเลยก็คือ ตื่นนอน ล้างหน้า แปรงฟัน ทานอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสมอง ทำให้ถ้าเกิดว่าเรากินอาหารเช้าเข้าไปเนี่ย สมองก็จะปลอดโปร่ง ทำอะไรก็จะไบรท์ทั้งวันเลยใช่ไหมคะ ช่วงสาย ถ้านักเรียนมาโรงเรียนก็จะมาเรียนหนังสือกันในช่วงสายนะคะ แต่ถ้าอยู่บ้านช่วงนี้ก็คือเรียนออนไลน์ไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพตนเองด้วยค่ะ ช่วงเที่ยง ช่วงเที่ยงก็สามารถรับประทานอาหารในช่วงเที่ยงนะคะ ช่วงบ่าย บางคนก็อาจจะมีกิจวัตรประจำวัน อย่างเช่น อ่านหนังสือ ร้องเพลง หรืออ่านทบทวนบทเรียน ส่วนช่วงเย็น บางคนก็จะช่วยพ่อแม่ล้างจาน ทำกับข้าว หรือว่ามีกิจวัตรประจำวันต่างๆกับครอบครัว ส่วนช่วงค่ำ นักเรียนก็จะทานอาหารในมื้อค่ำ หรือบางคนก็จะนอนหลับพักผ่อนในช่วงนี้นะคะ อ่า ตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ทำการบ้าน นักเรียนคิดว่าเวลาที่เหมาะสมในการทำการบ้านเป็นช่วงไหนดีคะ อ่า ใช่ค่ะ ช่วงเย็น นอนหลับพักผ่อน เป็นช่วงหัวค่ำหรือว่าช่วงค่ำนะคะ เรียนหนังสือ อ่า ช่วงสายค่ะ ตื่นนอน นักเรียนทุกคนต้องรู้อยู่แล้วนะคะ ตื่นนอนคือตื่นในช่วงเช้า อ่ะ รับประทานอาหารกลางวัน ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วนะคะว่ากลางวัน ก็ต้องทานในช่วงกลางวัน หรือช่วงเที่ยงนั่นเองค่ะ คำบอกช่วงเวลาในชีวิตประจำวัน ในหนึ่งวันเนี่ย เราก็จะแบ่งเป็นช่วงกลางวันและกลางคืนใช่ไหมคะ อ่า คำที่ใช้บอกช่วงเวลากลางวัน เช่น ช่วงเช้า ช่วงสาย ช่วงเที่ยง ช่วงบ่าย และช่วงเย็น คำที่ใช้บอกช่วงเวลากลางคืน เช่น ค่ำ หรือว่าดึก จะสังเกตเห็นนะคะ ว่าจะท้องฟ้ากำลังมืดและ และมีดวงจันทร์ขึ้นมา ก็จะคือช่วงค่ำ หรือว่าดึกนั่นเองค่ะ ช่วงเวลาหนึ่งวันของฉัน อ่า โดยปกติแล้วคนเราตื่นนอนในช่วงเวลาเช้า พระอาทิตย์ขึ้นและ ถ้าเป็นนักเรียนที่เราเรียนตามปกตินะคะ ก็จะมาเรียนในช่วงเวลาสาย ช่วงเวลาเที่ยงก็อาจจะทานข้าวเติมพลังนิดนึง เพื่อจะมาเรียนต่อในช่วงบ่ายค่ะ ส่วนช่วงเย็นนักเรียนก็จะเดินทางกลับบ้านหรือบางคนก็อยู่ไกลสักนิดนึงก็จะมีผู้ปกครองมารับนะคะ ส่วนช่วงหัวค่ำหรือช่วงเวลาค่ำนักเรียนก็จะนอนหลับพักผ่อน เพื่อที่จะเก็บแรงมาเรียนต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ ห้า ในช่วงเช้า ดวงอาทิตย์ขึ้นเราตื่นนอนอาบน้ำแปรงฟัน และเตรียมตัวไปโรงเรียน ตอนสายเราเริ่มเรียนหนังสือ ในตอนเที่ยงเรารับประทานอาหาร ในตอนบ่ายเราเรียนหนังสือในห้องเรียน ในตอนเย็นเราเดินทางกลับบ้านทำการบ้าน ในช่วงค่ำเรานอนหลับพักผ่อน การรู้ช่วงเวลาจะทำให้นักเรียนสามารถแบ่งช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้ เราแบ่งช่วงเวลาแต่ละวันออกเป็นสองช่วงก็คือกลางวันและกลางคืนใช่ไหมคะ ในหนึ่งวันจะมีการใช้บอกช่วงต่างๆ อย่างเช่นกลางวัน ช่วงเช้า ช่วงสาย ช่วงเที่ยง ช่วงบ่าย และช่วงเย็น ส่วนเวลากลางคืนก็จะมีช่วงค่ำนั่นเองค่ะสามารถรู้แล้วนะคะว่าหนึ่งวันแบ่งออกได้เป็นสองช่วงเวลาก็คือกลางวันและกลางคืน และมีคำบอกช่วงเวลาต่างๆ นักเรียนอย่าลืมนำคำพวกนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับวิดีโอที่เพิ่งดูจบไปเมื่อสักครู่นี้ อย่าลืมทำการบ้านมาส่งครู และทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ